โอ้มันโคตรแหลกเลยโอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะวันนี้เราจะมาเล่นMinecraft ใจอีกครั้งนะ EP ที่3แล้วด้วยผมก็มาอ่านในเครื่องเก่าซึ่งโคตรแหลกเลย โอ้ โอ้ my god ถ้าได้เครื่องใหม่คงจะดีนะอันนี้มันเครื่องเก่าวิว นะผมเดี๋ยวยังไม่เห็นได้เลยว่ามันมีวิวด้วยเรียกว่ามีแอค Fortune 2เลย ไม่ได้กลับมาโลกนี้นานจำแทบทุกอย่างแทบไม่ได้ ไม่ได้กลับมาเล่นนานจัด อันนี้อะไรอะ chest room อ๋อห้องเก็บของ มีแต่ขยะ โอเค lava room 1อ๋อห้องลาวา ทำมาไว้แต่ก็จะทำให้เสร็จสินะ เอาเป็นในคลิปนี้ผม ห้องฟาร์มของให้เสร็จแล้วกันโห FPS 10 กว่าๆป๊าดโทษป๊าด แค่10 FPS สมัยผมน่าจะเบื่อแล้วล่ะ คลิปนี้แต่อาจจะมีคลิปที่ผมกลับมาตัดต่อก็ได้นะเพราะว่าเราขี้เกียจมานานนะขี้เกียจมานานมาตัดต่อบ้างดูแบบไม่ถ้าเกิดไม่ตัดต่อเดี๋ยวคนดูจะหายหมดช่องก่อนว่าแล้วมาตัดต่อเถอะ ไม่ออกมาจากบ้าน เราไม่ได้ออกจากบ้านมานานเลยเนี่ย โอ้ my god บรรยากาศบ้านสวยงาม จริงมุมกล้องไม่ขยายด้วยแต่ลึมันโอ้ย เอา ครับว่าในคลิปนี้ผมจะผมไม่รู้นะครับว่าในคลิปนี้เนี่ยมันจะในคลิปอาจจะไม่กระตุกนะแต่คนเล่นจริงๆเนี่ยตอนนี้โคตรแหลกโอ้ เราไม่ได้กลับมาในเครื่องเก่านานนั้นมันช่างเป็นที่ดีจริงๆเปิดนะเพราะวันที่มันจะระเบิดเหล็กโห เพิ่งสังเกตผมเป็นคนผมตอนนั้นผมเตรียมไม้กับเหล็กขนาดนี้เลยเหรอโห ตอนนั้นผมเดี๋ยว เตรียมไม้เท่าไหร่อ่ะ สงสัยต้องกลับไปดูแล้วว่าจะทำอะไรไว้ เล่นเซิร์ฟนี่นานเลยเนี่ยเก่า เยี่ยมแอคเยอะๆเนี่ยดี แอค3เล่มเชียดเค ก็ว่าดูป่าน้ำตาบ้างกดด้วย มึงจะอะไร เนี่ย ไป ไอ้ที่ผมมาเล่น Minecraft ไม่ใช่ ไอ้ที่ผมมาเล่น Minecraft จะว่าไม่ใช่เลยฮะคือ Minecraft Bedrock ผมไม่มีอะไรจะทำแล้วอะหา mod เล่นก็ไม่รู้จะเล่น mod อะไรแล้ว
นี่เขาจะไปกวน เราตังค์กับ
ก็ยัง donate ไม่ได้เฮ้ย พอดีไม่รู้ว่าจะเอากับไรไปแบบ ต้องไปเอาน้ำมาดิโอ้ย โอ้สมจริงจัดโอ้ ดินหมด อย่าเปิดเพลงดิเฮ้ย Skibidi ของซิมานี่ไงวะ แบบนี้มันก็จะดู ก็ช่างมันเถอะแล้วกัน อ้าว เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นสิ่งที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้คือภาพลวงตา
เราจะมาอ่านคลิปกัน
ดีมาก
ว่าทุกคนเห็นไหม
แน่นอน แล้วใครมาเผาเหล็กเอาไว้วะ <laughs> ทำอะไรดีนั่นเราจบแล้ว